คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมทางด้านพฤติกรรม และคำพูดที่ไม่สุภาพเรียบร้อยเด็กๆทั้งหลายที่อายุต่ำกว่า 13 ปี อย่าไปพูดอย่าไปทำตามมันนะ ข้อความมันยาวเกินขี้เกียจอ่าน
ขายบอ
จะกินอะไร
เอาหมูกระเทียมนะ
หมูชิ้นหมูสับ
เอาเฮ้ยเอาอย่างก็ได้เหรอ เอาหมูชิ้นไป
ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่
โอ้ยแล้วแต่มึงอ่ะกูหิวแล้วเปล่าเนี่ยกูหิว
นั่งรอไปสัตว์
ฟ้าไปเฮ็ดมาเด้อมึงเนี่ยกูหิวข้าวเลยเนี่ยไม่ได้กินแม่แต่เช้าเลย ฟ้าไปเฮ็ดมาเด้อเอาให้แซ่บๆบ่แซ่บมึงโดนตีนกูเด้อเนี่ย อุ้ยแม่ยังนี่ ว้ายตกภาค โอ้ยนึกว่าแม่น ลำบากกูเก็บเปี้ยนให้อีกเอ้ยบักพางเอ้ย โอ้ยกูตื่นมาตี 5:30เขาพันได้กินกูสิแดกกูได้เด้อฮะบักพางเอ้ย หิวข้าวแล้วมึงขู่บ่ โอ้ยนึกว่าสิแม่นโอ้ยบักกระจอกบักกระจอก โอ้ย โอ้ย นึกว่าสิ แม่นเหมือนเซียนเนี่ยมึงไปเรียนมาใหม่เด้มึงจบมาจากวัดใดเนี่ยบักพางเอ้ย น้ำมันไงเสียให้กูใส่ให้ เอ้า ตอนแกมันก็เปิดดิ มันได้ให้กูเปิดเองบ่ โอ้ยบักพางเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยแม่นอยู่นี่นี่ เฮ็ดได้ยังไงวะแม่นอยู่เซียนอยู่นี่ ไปเรียนมาจากไหนเนี่ยโอ้ ได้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  โอ้กระเทียมนี่ มาแต่ไสวะอยู่ๆลงกระทะแต่ว่าเจียวหอมอีหลีดิ เฮ้ย เฮ้ยหมู เฮ้ยเจ้าเฮ็ดได้ยังไงเนี่ย ฮะไปเรียนมาแต่วัดใด โอ้ย อยู่ๆหมูก็ลงกระทะเนี่ยเกิดมาบ่เคยพ้อบ่เคยเห็นเลยเนี่ย โอ้ยหมูนี่ มันลงกระทะยังไงวะเนี่ยโอ้สุดยอดอีหลีเนี่ยเกิดมา เอ้า แม่นได้ เฮ้ยเจ้ามีวิธียังไงเนี่ยเอาหมูมาลงกระทะเนี่ย มันลอยมาแต่ไกลอยู่ๆก็มาลงกระทะแหม เฮ็ดได้จังไดเนี่ยเจ้าสอนข่อยเนี่ย ข่อยบ่เคยพ้อบ่เคยเห็นอีหลีเด้ อ้าว ถามดีๆ คนตีนอีกบักข้ามเอ้ย นี่น้ำยังเนี่ย
น้ำกะทิ
น้ำกะทิมันก็เป็นสี ดำๆน้ำตาลนั่นไง
กะทิเคี่ยว
แม่นอยู่บ่เจ้าเฮ็ดกับข้าวเป็นอยู่บ่ โอ้หอมอยู่ เอ้าแล้วล่ะบ่ แล้วล่ะบ่เนี่ย โอ้ยแม่กู ข่อยถือจานให้ ฮะ โอ้ เอ้า ยังเนี่ยกูสั่งเขามึงกิน เอ้า หมูกระเทียมเนี่ยกูสั่งให้
มีช้อนไหม
ตอนใส่กูสั่งเขามึงกิน มึงต้องหาซ้อนมาให้กูกินไม่งั้นมึงเอาไปกินผู้เดียว
กูไม่ใช่พ่อค้า
เอ้าแล้วมึงเป็นไผเนี่ย
พ่อค้าเข้าห้องน้ำอยู่
เอ้า แล้วมึงมาเฮ็ด สิแตกยังเนี่ย เอาหมูกระเทียมกูมากูหิวเขา กูหิวเขา ว้าย